กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ CM นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม PUBGlite นะครับผมเป็น part ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ ก็ นะครับวันนี้ก็ มาเล่น PUBGlite กันอีกครั้งนะครับต่อจากไม่รู้ว่าจะลงคลิปนี้ก่อนหรือคลิปนั้นก่อนก็เดี๋ยวไปดูกันเอาเองนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับคุณพุกเช่นเคยนะครับผม
ครับผม
โอเคนะครับเรากดเลยนะครับ
แป๊บนึง
<laughs> เดี๋ยว คลิป
ขอกินสับปะรด
เดี๋ยวคลิปเมื่อกี้ก็
โอเค
ถ้า <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเอาเองในคลิป <laughs> ในคลิปนะครับ งงกันเลยทีเดียว เรากดเลยครับผม
ผมไม่งงเลยครับ
<laughs>
เจอคนไทยบินได้
คนไทยบินได้ก็มา ช่วงนี้คือ มันไม่อัปเดตจริงๆนะครับ PUBG ไม่มีอะไรอัปเดตเลย
ไม่กดอ่ะ
ใช่เหรอ กดแล้ว
ทำไมกูไม่ขึ้นอ่ะ
ยังขึ้นจับคู่30 วิน่ะเจอแล้วเจอห้องแล้ว
อะไรว่ากูบัก จับแล้วติดฟัน เอ้า
ว่า
ก็เรียกว่าติดวะ
อ่ะ
เรียกว่าติดวะ
ใช่อ่ะ
ดูดิ
แต่แป๊บนึงยังไม่เข้าเลยเข้าโหมดเข้านานจัดๆนะครับบอกเลยว่าคอมช้านะครับท่านผู้ชม
TPP Duo
PPP Duo คืออะไรวะ
TPP อ่ะไอ้ที่มันดูสองมุมมองอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไร คือในเมื่อเรามาแล้วก็จัดไปนับสักตาหนึ่ง เป็นโชว์สเต็ปเราต้องโชว์สเต็ปแล้วเพื่อน
ได้เลยเพื่อน
อะไรครับเนี่ย PVP แล้ว FPP จะไม่ว่า TPP ยิงใครไม่โดน
แน่เพื่อน
ไม่ ถนัดกับโหมดนี้นะครับ คือแม่งมองแม่ง เขาเรียกว่าอะไรมัน มุมมองมันดูโกงๆไปนะแบบ
ใช่
เราแอบ
เฮ้ย กูลืมตั้งปุ่มอ่ะเพื่อน
ใช่เหรอ
ปุ่มตัว V กูไอ้ที่มันปรับอะไรปรับยิงทีนัดเราไปปรับ FP อะไรสลับการมองด้วย
ตั้งใหม่ก็ได้
แล้วก็
ลงท้ายๆแมปเอาลงนี่ก็ตอนนี้ตรงนี้
ดูให้กูก่อนทำให้กูครับ
เมาส์ก็จะหลอนหน่อยๆนะท่านผู้ชมดูได้จากการซูมแมปนะครับ ดู
แล้วแต่ค่อยไม่เป็นไร
ท่านผู้ชมดู
ค่อยมา
ซูมออกมันยังซูมเข้าอยู่เลยนะ โคตรเอาบอกเลย
เหมือนกูแล้วเพื่อน
โดดเลยครับโดดเลยครับ ไม่รู้นะหลักการในการโดดมันโดดกันที่เท่าไหร่เนี่ย
ผมอยากแปลกกันครับ ผมต้องโดดที่พันขึ้นครับ
ขึ้นพันขึ้น บอกเลยนะครับเปิดเทอมงานไม่ทำนะครับมันมัวแต่เล่นเกมเลยครับผม
อืมพรุ่งนี้ต้องทำนะครับคุณอะ
พรุ่งนี้ต้องจัดแล้วนะครับงานเยอะมาก
เราจะมองมือถือหรือมองแมป เกิน
ไม่มีคนนะครับบอกเลยไม่เห็นคนสักคน
ใช่ไกลเกินเพื่อน
อาจจะเจอบอทหรือเปล่า
ใช่
ก็ฟาร์มเพลินนะครับวงไม่มาก็ฟาร์มเพลินบอกเลย
เราต้องรีบปรับ
เราเปลี่ยนมุมมองก่อนนะครับคือไม่ถนัดจริงๆ
ต้องปรับตัว B เป็นอันนี้ละกัน ชิบหาย ปรับมุมมองกลับ แล้วเดี๋ยวขอปรับกันปรับตัว C เป็น
ไม่ก็
C ตัว C ตัว C สลับมุมมองตัว C โอเคเสร็จ
กระเป๋าเต็มอย่างไวอะครับ เฮ้ยใครยิง
ปืนลั่นปืนลั่น
ว่าคนยิง
สะบัดเมาส์อยู่ นี่เจออีโต้ไปฟันหัวแปะ เล่มนี้ลงอาคมปะเนี่ย
เฮ้ย โอ้โห
เกลือจัดๆเลยอ่ะเพื่อน
เนี่ยกระสุนเขียวกับอะไรนะ QBZ เนี่ยตรงเนี้ย
มาไป เดี๋ยวบอกว่าลืมมาร์คดูแล้ว
มาละ
ไป
ชุบชุบ
ไม่คะแนนดีกว่า
กลับมาเล่น
หลังจากห่างหายไปนาน
กับ <laughs> หลังจากห่างหายไปนานจริงๆนะครับ ช่วงนี้คือเล่น Valorant นะครับลงแรงกันมานะฮะ
ก็ไอรอนนะครับ
ก็
ไม่ต้องแปลกใจนะครับ
<laughs> คนอะไรครับผมเล่น5ตาชนะเกมเดียวก็ดูเอา
ตกจากไอ้นี่มาครับซิลเวอร์
พี่ผม ผมก็ตกเฉยเลยท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมก็ตกได้ไงเนี่ย พกสัก120ก็พอละ
ตกจากซิลเวอร์มา น่าจัง
ผมนี่อยู่ Iron ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ ได้แรงมาก็ Iron เลยนะครับบอกเลย คนอะไร เล่น5ตาชนะตาเดียวสุดยอด
เออ
เฮ้ย ใช่คนไม่ใช่คน
เออ
เล่นเราก็นึกคนนะนะ วิ่งมาไม่เจอกระเป๋าเหรอ
ไม่เจอสไนเลยอะเฮ้ยกระเป๋าสองก็เจออยู่นะ
ใช่เหรอ
อืม
ไม่เจอเลย
อยู่แถวมันอยู่แถวหลัง หลังไหน
กระเป๋าเต็มละ
แถวหลังเนี้ยไม่ก็หลังเนี้ยเนี่ยประมาณแถวแถบเนี้ยไล่ดูเนี่ยแถบแถบเนี้ยมันมีอยู่แน่ไอ้พวกแถบแถบเนี้ย
เอาเดี๋ยวไป
เนี่ยแถบริมพวกข้าง
เดี๋ยววิ่งหาตรงนี้ก่อนเผื่อเจอ
เดี๋ยว
เอ้ยกระโดดไม่ขึ้นเฉย
อืม
มีระดับนะ
ไม่มี ใช้คูณสองอยู่
เอาปะ
เออเก็บไว้ก็ได้
มาร์คแล้วกระเป๋าเต็มเลย
เออ
เก็บอะไรให้ไม่ได้
โอเค
เจอกระเป๋าบอกด้วยเอ้ยเนี่ยเจอละ
นั่นแหละมันมีอยู่แค่นั้นคิวบิซัตอยู่ไหนวะ ลืมแล้ว
อยู่บิสไม่รู้
ไปไป นั่นแหละ
วิ่งไปก็เจอ
หาท่านในอ่ะ
มีอันอยู่ใช้อะไรวะ SVD อยู่ พุ่งมา
SVD นี่มันเกมไอ้นี่ป่ะ Free Fire ป่ะ
เฮ้ยนี่มันปืนอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน <laughs> เออ SLR โอ้อะไรครับผมติดเรียก <laughs> นี่ครับ เอ้ย แตกครับผมเพื่อนยังเอาอะ
โอ้โหเพื่อนยิงไม่โดนเลยคูณสอง แล้วใส่
อะไรครับหน้าเรียกผิดปืนก็มา
อุ้ย
เฮ้ยไหวเปล่า
แตกแตกแตก
ให้เพื่อนยิงไปครับเราฟาร์มอย่างเดียวบอกเลย
เอาสาม เอาสามจ๋า สวยสวยสวยนี่ไงเพื่อนคิวบีซั
เก็บเป็นไร
เอาสามว่ะโหยิงเบาสองเลย
เฮ้ย
อุ้ย ใครบังอาจ มีใส่ ใครยิงวะ
โอ้โหไม่เล่นนานวิ่งออกประตูไม่โดนละ
ใครยิงอ่ะเมื่อกี้
บอทน่าจะเป็นบอท บอทเยอะจริงๆ
ใช่บอทเยอะจัด ไม่เล่นนาน
ไม่ค่อยคิดว่าไม่ค่อยน่าจะมีคนเล่นแล้วนะแบบ คือแบบมันเจอบอทเยอะครับ
บอทเยอะมาก ใครที่เล่นก็ระวังบอทกันด้วยนะครับมันอาจจะทำให้คุณตกใจ
อาจจะแบบก๊อตเดอะก๊อตเลย20 คิวอะไรเงี้ย
เกมหนึ่งคุณอาจจะทำได้เป็น100แต้มก็ได้นะครับ
<laughs>
ถ้าหากคุณมีความขยันหมั่นเพียรนะครับในการ
อ๋อถ้าเจอ เขาเรียกว่าอะไร PUBG Steam ป่ะ
เอาคูณ ใช่ใช่เอาคูณสี่ไหม
น่าจะ ไม่เอาอ่ะมีคนหก
โอเค จะได้ทิ้ง
ถ้าเจอ Steam ก็โอ้โหเขาน่าจะเจอแต่คนจริงนะคิดว่า
น่าจะเจอ คน โหดๆที่ยิงคูณหกคมๆ
คมคม
สองเม็ดร่วงอะไรอย่างนี้เข้าหัว
อาจจะร้องโปรกันได้เลยทีเดียว
เพื่อนกูมีบักกี้อยู่
มีนั่นวะ เขาเรียกว่ารถกระบะ รถอะไรไม่รู้
มันยุทธนา
ยุทธนาก็มานะครับเอาอธิบายก่อนว่า เฮ้ยรถบักกี้อ๋อมันต้องอธิบายก่อนว่าไอ้ที่เรียกว่าไอ้รถยุทธนาก็คือเป็น รถ อาจารย์คนหนึ่งนะครับในโรงเรียนนะครับ
ซึ่งมันเป็น
คล้ายๆกันนะ
เก่าๆอย่างนี้เลยแต่เป็นสีแดงนะ
<laughs> ก็อย่างนี้นะฮะ ก็ฟาร์มก่อนแล้วกัน
อย่าน้ำอย่าน้ำแวะก่อน
ถ้าอาจารย์มาดูคลิปนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับ
ไม่ได้ตั้งใจ
ผมผิดไปแล้ว
เจตนาครับ
<laughs> ไม่ตั้งใจให้เจตนาฮะ อ๋อมีแล้ว
เออ ไม่มีคนเลย
ขาดท้ายสไนอย่างเดียวครับ
ขาด เล่นเกมนี้เล่น AK ดีกว่าหน้ามัน โอ้คือแบบ
อุ้ย
วะ เนี่ยต้องเจอท้ายกัน
เจอบอท
เก็บไปฮะ
อะไรอะ เก็บอะไร
ท้ายกันไหน
โอเค ตกใจนะเมื่อกี้ผมตกใจ
แล้วเรามาลองสเปรย์ คูณ6 M4 แบบไม่มีท้ายกันนะครับ
ต้อง
ยอดเลยครับ นิ่งแบบไม่ต้องบอกใคร
บอกก่อนว่าลูกกิ้งเมาส์ผมมันหลอนๆนะครับก็เลยต้องใช้ลากเอา อาจจะเก็บของช้าก็ต้องขออภัยนะครับ ปกติก็ของเก็บของช้าอยู่แล้ว
มาไว้
เหนื่อยครับเหนื่อยครับ โอเคของแต่งเหลือไทย M4 อย่างเดียวครับผม
ท้ายสี่หายากจัด เฮ้ยเสียงรถใครวะ
ได้ยินเสียงเครื่องบิน
เบียด
อุ้ยมี M24 ว่ะ
ทำไมเมื่อกี้เหมือนเสียงรถเลยวะยังไงครับ
เก็บดิครับรออะไร
SLR ต้องจัดแล้วจังหวะนี้ลุย
ไม่ไหวไม่ยิง อ๋อทีนี้ก็เหลือของแต่งเต็มเลย ของแต่งเต็มเลยครับทีนี้ แล้วก็ทิ้ง กระสุนสไนไปซะ
มีอะไร
เยอะเกินไปไม่จำเป็น
โอเคทิ้ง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  เก็บกระสุน สวย
จับหน้าตั้งอะปะ
เอาแล้วมีแล้ว
มีแล้วเหมือนกัน
เฮ้ย airdrop
I'm going in.
โอ้โคตรไก่
ขอไปดูก่อนละกัน ถึงมี airdrop ก็ไม่หรอกเล่นไม่เป็น
ดูท่านผู้ชมดูนะผมเลื่อนเมาส์นะ ผมกิ้งลูกกิ้งนะดู เลื่อนลงอย่างเดียว มันจะหลอนๆหน่อย ดูเรา <laughs> นะครับ ก็มันก็จะประมาณนี้ครับ
นี่มีอาร์คเล่นไหม
ฮะ
อาร์ค
เล่น
มา
เดี๋ยวผมจะโชว์ก๊อตอักครับ
อะกระเป๋าสามอะ
ฮะ
อะกระเป๋าสาม
ว่าสามมีแล้ว
แขก
อุ้ย
หาคนได้จากที่ไหนเนี่ย
หาคนจริงๆได้ที่ไหนครับเนี่ย
ไปนี่ไหม เอ่ อ ลูน แล้วไปดักสะพานตกไอ
โอเคไป แล้ว มันมีกระเป๋าสามไหมหรอลืม
มันอ่านว่า
โกครับนำร่องไปเลยมาร์คไปเลยก็ได้
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเค ไม่ค่อยเจอคนจริงเลยนะ
คุณอย่า คุณอย่าซูมนะครับถ้าซูมมันจะแบบ
อย่าซูมเลยครับ
คุณจะซูมกลับไม่ได้
เมาส์หลอนครับ
นี่ใครทักมาอย่าเพิ่งเฮ้ยเฮ้ยจะขี่ลงน้ำไปผิดทาง วนกันวนกัน
แวบชแวบ โอ้ โอ้ย
<laughs> บอกแล้วกูมาผิดทาง อยู่นะ
น้ำไม่พอชนต้นไม้เลย
จะเจอเคไมล์ ดักสะพานมีคนจริง
เฮ้ย มารับหน่อย
ทำไม
ดูดิ
แล้วติดเหรอ
มันไม่ติดธรรมดา
ทำไมอ่ะ
มาดูเนี่ย แม่งเบรกดีเกิน ชนดิชนดิ โอ้ย โอ้ช่างแม่ง
ไม่ได้
ด่าเลย ไอ้เหี้ย
มีตุ๊กตุ๊กอยู่นะ
โอ้อย่า
เฮ้ย วงอยู่ฝั่งนี้ว่ะ
นะ
ดูดิ ไปเหมือนกัน
เออว่ะ ต้องมาถ้ามีคนนะ
มันเอาเลย เฮ้ยบอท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 
เฮ้ยมี อะไรวะ ข้างหน้าปะ อ๋อเนี่ย
เฮ้ยโอ้หลบหลังหินยิงไม่โดน
อะไรครับเพื่อนผมรออยู่บนรถ ตอนนี้จังหวะนี้ครับผมคุณพุกวิ่งไปแล้วครับวิ่งชาร์จจังหวะนี้ยังไงรถไหลอยู่ด้วยครับแตกเรียบร้อยครับผมสเต็ปนอนยิงเนี้ย
ยิง ขอเก็บของ
แล้วรถจะไหลเมื่อไหร่จะหยุดแล้วน่ะ
ขึ้นขับเลยครับ เฮ้ยมันมีท้ายโฟยอ่ะ <laughs> ยาว
เรียบร้อยครับ เรียกประกันด่วนๆครับ
นี่ไงบีบแกด้วย ไปอยู่ไหนดี บนเขาไม่ไปเดินเล่น
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงรถกระบะเลย
เออ
ไม่ใช่เครื่องบิน
เนี่ยมันเป็นเสียงเครื่องบินมันเหมือนรถกระบะ
ดูครับ airdrop ตกไหนนะครับ โอ้โหหมาหอนอะไรตอนอัดคลิปก็ไม่รู้ โอ้โหตกไกลเกินเนี่ยอย่าเลย
เฮ้ย โหจะไกลเกิน
นี่ดักหินก็ได้ แบบขอคนจริงสัก23คนอะไรเงี้ยโอ้22คนละ
อ๋อเกินถ้าไม่รวมแล้วก็เหลือ23 อุ้ยไกลจัดเลย โอ้ไอ้ดอกตกไกลจัดมีไอ้ดอกก็ไม่เล่นอยู่ดีเล่นไม่เป็นแต่ไหนนัดเดียว
โคตรไก่
เราจะมาส่องใครเนี่ย ล่วงลงไปอย่าลืมจุบกูนะเพื่อนเฮ้ยกูเห็นแล้วตัวนึง
โอ้จะตกมากกว่า เฮ้ย
แบ็ค
ได้ยินอะไรปังป้างปัง
เฮ้ยมันมีสไนนัดเดียวอ่ะ ใครยิงวะ
ฮะ
สไนนัดเดียวไกลๆอ่ะ
ใช่
M24 หรือคาวอ่ะ กูแยกเสียงกูแยกเสียงไม่ออก
ไม่รู้ คุณภูครับคุณอาบน้ำหรือยังครับ
ยังครับ
<laughs> เฮ้ยเพื่อน
ยัง ยัง
เก็บตกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ย มาไงกลับมาไงวะเนี่ย
เดิน
เอา
ติดอะไรวะมันติดอะไรวะ
เฮ้ยติด
ติดหินนะ
บักติด <laughs> ติดหินติดหินติดซอกหินนะครับ พอดีรองเท้าติดเนี่ย
ขาพลิกขาพลิก ในเมืองนี่มันมีตัววะ
มีดิเมื่อกี้ได้ยินเสียง ข้างในอยู่แล้วดู
นี่ไงแล้วบ้านน้ำเงินบ้านน้ำเงิน นู่น เดินอยู่
สักครู่ครับเมาส์หลอน บ้านน้ำเงินบ้านไหนวะ
นู่นไกลๆมาร์ค
ไม่เห็นนี่
หมี
อ๋อเห็นแล้วละ
บ้าน
เออยิงโดนก็แปลกอะ
เฮ้ยมันโดดลง
น่าเป็น
บอท โอ้ยิงหลายนัดยิงไม่โดนเลยไกลเกินกี่ร้อยเมตรวะน่ะ
มีสองตัวไงเมื่อกี้มีตัวไหน
ตัวเดียว นั่นน่ะบ้าน
ตัวผู้ชายใส่
เออกางเกง
เกงขาสั้น
เอา เออเกงไม่เกงขายาวดิ
อ้าวคนละตัวแล้ว
ที่ผายเลย มันโดดลงมาเมื่อกี้
ใช่ป่าวะ
เออเฮ้ยน่ะมันมีชั้นล่างตัวหนึ่งแล้วก็กำแพง
วิ่งไปไหนก็ไม่รู้
กำแพงวิ่งไปแล้ว เนี่ยกำแพงวิ่งอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ชั้นล่างของบ้านน้ำเงิน สองชั้นนะ มีตัวหนึ่ง ชั้นล่างนะ
นี่ก็มี ก็ยิงกัน
ยังไงชั้นบนชั้นบน
บนเขาก็มีเหรอ
ยิงไม่โดนเลยไกลเกินนั่นมีตัวนึงมีตัวตรงนี้ตรงนี้
โอ้ย
มาร์ค
ได้แล้วนั่นแหละตัวนั้นที่กูมาร์กแหละ
นั่นนะต้องตัวไกลเห็นปะเห็นปะวิ่ง
นู่นวิ่งไปแล้วตัวไกล
โดนนัดหนึ่งโดนนัดหนึ่งโดนสองตาย
โอ้ย ตัวไกลตัวใกล้เอ้ยตัวไกล
ตัวไกลตัวไกลตัวไกลนี่ตัวไกลวิ่งเนี่ย
ตัวใกล้วิ่งเข้าบ้าน
วิ่งเข้ารูไปแล้ว
นี่ตัวนี้ บนเขามีนะ
นี่เหรอ
เขาเมื่อกี้ได้ยินเสียงยิงกับเสียงปืนกลอะ
อยู่ชั้นสองละ ตัวบ้านนะ
ขอแค่ประตูนัดเดียวพอ
แต่กูใช้เสริมอีกนัดหนึ่งตายพอดีเฮ้ยนั่น
มึงวิ่งไปวิ่งมา อ่อน โอ้โห
นอนยิงสไนให้ด้วยเนี่ยเอา
เฮ้ย
เฮ้ยมีตัว
หลัง
หลัง
เดี๋ยวดูหลังฮะยิงหน้าเลย ติดบั๊กซอกหิน
น่าเฮ้ยนี่วิ่งออกแล้ว หนึ่งนัดสองนัด สวย
ก็ยิ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วข้างล่าง
งผมเนี่ย ดูการสเปรย์อาร์คที่แบบยิงไม่โดนเลยครับ
ทำให้
เฮ้ยเฮ้ยหมดแม็กยิงไม่แตก
อะไร
ตอนนี้ยังไงครับ
ใช่เหรอ มันดาวแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีตัวหนึ่งยิงไม่โดนเลย ตอนนี้
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างอย่างวันนี้ข้างล่างตายไปแล้ว
ต้องดว ล สไนกับบอทแล้วครับ ยังไงครับจังหวะนี้แอบหลังต้นไม้ ไม่ใช่วิ่งหายไปแล้วล่ะ พอยังอยู่ครับ
แต่วงไม่ได้อยู่
โป้งครับผมเรียบร้อย
เฮ้ยอ๋อระดับนี้เราเก็บแล้ว
ยิงไม่แตกกูก็อายเลยจริงๆ
เฮ้ย
โป้ง
มันหายไปไหนหมดแล้วเนี่ยในเมืองน่าจะหมดเลย ไม่เห็นใครเลย
ผมเมาส์ก็หล่อนเกิน
เฮ้ย
ใครยิงอีกวะ
ตรงนี้ตรงนี้เมืองนี้ ลูน แต่ว่าไม่ใช่
ไอ้ก็
มันอยู่เนี่ยอยู่ในหลุมน้ำเนี่ยแถวหลุมน้ำหรือบ้าน
โอ้โหเล่นมาจะจบโอ้โห
ด้านหลุมน้ำหลุมน้ำ
ยิงก่อนเลย
ยิงไม่โดนอ่ะ
เพื่อนเอานี่ป่ะท้าย F4
เอา
เนี่ยมาเดี๋ยวกูมาร์คศพให้เร็วๆนะก่อนที่วงจะมา
เฮียยิงตัวเยอะโอ้ยไกลเกินเฮ้ยโดนหนึ่งนัดโอ้ข้ามถนนไปแล้ว กี่ร้อยเมตรแล้วนะ โอ้ย200กว่า300อ่ะ ไม่เป็นไรค่อยเก็บไม่ต้องใช้หรอกระดับนี้
วงมาว่ะ โดนวงแน่เลย
โดนโดนโดน ดื่มอย่าน้ำหมดเลยเดินเอาเลย
อุ้ย อ๋อนี้ไม่เจ็บ
วงเจ็บปะวะ
วงเจ็บ เอาเรื่อง
ที่ผ่านแล้วรถติดวะเนี่ยไม่ติดไม่ติด
ไม่ไกลเท่าไหร่วง
อุ้ยรถติดว่ะ ไม่ติดไม่ติด โอ้ยโอ้ยโอ้ยวงเจ็บวงเจ็บ
กูฉีดเข็มฉีดยาแล้วไม่ใช่หรอไม่มีคน
โอ้ยโอ้ยไอ้รถ
โอ้ยิงแทบไม่โดน
จะตายแล้ว จอดปั๊มยาก่อน
นี่เก็บของกลางถนนเลยดูเอา ของจริงขนาดไหน
เนี่ยแต่ว่า มันมีตัววิ่งข้ามถนนไปอยู่นะเว้ยเนี่ยแถวเนี้ย แถวเนี้ย มั้ง
ไม่ใช่ตัวที่กูยิงตายไปแล้วมีคนยิงทางซ้ายมือ ของขาวหน้า
เอาที่ผ่าน รถหายไปไหนแล้ววะ อ้าวที่รถหาย รถไหลเหรอ
วิ่งไปเช็คเลยนะครับ น่าจะใช่
อ้าวรถไหลรถไหล
มีบักกี้อยู่
ใช่รถมันไหลเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยตรงติดตรงเนี้ย
นี่ไงเจอแล้วสองคนเลย
อยากเจอคนจริงสักคนสองคนก็ยังดี
น่าจะใช่หรือเปล่าคนจริงไม่รู้อ่ะ
ต้อง กดทีมสี่ว่ะ
เนี่ยนะอยู่กูตรงกูไม่เห็น หลังหินโอนหนึ่ง
ที่ไหนวะ เอาไปแล้วไกลๆไกลๆนู่น
เออแล้วก็ที่บ้านตัวหนึ่งที่บ้านตัวหนึ่ง
นู่นนู่นไกลๆตรงนู้น
คนจริงน่าจะคนจริง ชาร์จเลยป่ะชาร์จเลยป่ะ
แป๊บนึง
เอ้ย
ขอ
มาจากนั้นอีก
ไปบนเขาข้างหลังข้างหลังนู้นก็มีเฮ้ยเฮ้ยนั่นนอกวงอ่ะ
นอกวงมาเออเห็นแล้ว
เดี๋ยวเป็นนัดหนึ่ง คนจริงไหมเนี่ยที่หายวงมา
วงมาวิ่งเข้าวงก่อน
จ๊อบวง วิ่งทำไมมีรถ ไปเลยจ๊อบ เอ้าไม่ขึ้นรถเหรอ
เร็วๆกูวิ่งแข่งกับ วงอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เนี่ยอันนี้อาจจะเป็นคนจริงโอ้เสียงหมารำคาญหมานะท่านผู้ชม
เออ
แม่งรำคาญว่ะ
เหลือสองตัวแล้ว
โอ้เมื่อกี้เห็นสอง อาจจะโดนวงตาย
อาจจะโดนตายนะ เฮ้ยนี่ไงตัวหนึ่ง
แล้วนอกวงอ่ะ
ดาวหนึ่ง
อ้าวไม่ใช่นะไอ้เหี้ยนั่นมันรถ
อยู่ในหมู่บ้านแน่เลยตัว อุ้ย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 ตัวคนจริงคนจริงคนจริง ในบ้านในบ้านในบ้าน
ตรงไหน บ้านไหน
ในหมู่บ้านเนี้ยไม่รู้บ้านไหนสักบ้านหนึ่ง แต่กูยิงเพื่อนมันดาวไปแล้วหนึ่งตัว
โอเค
ระวังระวัง
แตกจบแมตช์ กู้กู้ชนะแบบชิวๆครับผู้ชม เรียบร้อยนะครับผมจบสกอร์ไปที่6
มาจ้า
kill นะครับ
8 คิว
ส่วนมากก็จะยิงบอทนะฮะ บอทเยอะจริงๆนะบอกเลยโหม
แต่ถ้าจะเจอคนล่ะ
ดนี้ต้องเป็นถ้าอยากจะเจอโหมดคนแบบเยอะๆคนจริงๆก็น่าจะไป44อะ44 นี่เจอเยอะมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
อือฮึ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย
ได้